ด้วยกับชัยชนะของพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้นี่ยังจะออกจากสงสงครามมาเลย ว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงการชกของวันนี้สักนิดนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างการเตรียมพร้อมของพันฤทธิ์
ก็วันนี้ก็เตรียมหมัดมากดเขาโดยเฉพาะครับ ก็เตรียมพร้อมหมัดมาอย่างดีครับ หมัดกับเตะอย่างเดียวครับว่าลูกวันนี้ครับ
อืมนะก่อนที่การชกจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะฮะรู้ว่าจะต้องเจอกับก้องไกลหนักใจไหมฮะ
ก็หนักใจครับ แต่ว่าก็ไม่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 เท่าไหร่ครับ เพราะว่าดูจากรูปเกมก็คือร้อยคนมีแต่ว่าผมโดนโดนน็อกแน่นอนครับไฟต์นี้ครับ
นั่นน่ะสินะฮะคือคือหลายคนเนี่ยแน่นอนว่าโอเคสบประมาทเราไอการสบประมาทครั้งเนี่ยมันทำให้เรามีแรงฮึดขึ้นไหม
ก็จากหลายไฟท์ที่ผมโดนน็อกมาครับ ผมไม่เคยโดนโดนโดนปลายคางน็อกครับ นอกจากผมโดนท้ายทอยแล้วก็ข้างหัวครับ โดนหนักจริงๆครับข้างหัวกับท้ายทอย แต่ว่าโดนปลายคางผมไม่เคยร่วงครับ
อืมนะฮะก็ไฟนี้หวังว่ากะกะมาแจ้งเกิดให้ได้ว่างั้นเถอะ
ก็ไฟต์นี้กลับมาแจ้งเกิดโดยเฉพาะครับ
อืมนะแต่ว่าขึ้นไปปะทะกันบนเวทีแล้วนะครับสังเกตนะครับว่าทางก้องไกลนี่เตะซ้ายเรารู้ว่าโอ้โหรู้ว่าเตะหนักมากเลยว่างั้น
ก็เตะหนักมากครับท้ายครับ ก็ยืนรับ แต่ว่ายืนรับถือว่าตัวเองทนเหมือนกันครับ ยืนรับแข้งเขาอย่างเดียว
นั่นนะสิแล้วหลังจากที่โดนแข้งไปแล้วเราแก้เกมยังไง
ก็ยกสามไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ก็แข้งมาหมัดไปแข้งมาหมัดไปครับ
อือหือแต่พอดีหมัดเราเข้าเป้ามากกว่า
ใช่ครับ ก็หมัดเข้าเต็มเต็มครับ ก็
นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฉายเป็นชุดเลย
ใช่ครับก็มีอาการให้เห็นก็ต้องฉายครับ
เรียบร้อย นะฮะ
ครับ
ก็ชนะน็อกได้อย่างที่เรียกว่าโอ้โหเรียกว่าพลิกความคาดหมายเหมือนกัน
ถือว่าพลิกนรกแตกก็ได้ครับ
อย่างนั้นเลยนะฮะก็ได้อีกสามแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราชกที่วันลุมพินีมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ได้วันครั้งแรกหรือเปล่าฮะ
ได้โบนัสครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับ ก็ถือว่าปลดล็อกให้พ่อกับแม่ได้ได้ระยะหนึ่งครับ
นะ
ครับ
จะเอาตังค์ไปให้พ่อแม่เหรอฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าที่บ้านนี่มีปัญหาเหมือนกันเกี่ยวเรื่องการเงินทอง
ก็ ก็การเงินมีปัญหาครับที่บ้านครับ
นะก้อนนี้ปลดล็อกไหมเนี่ยปลดหนี้
ก็ยังถือว่าปลดล็อกไปนิดนึงครับ
นะฮะ
ครับผม
แต่ไฟนี้รู้สึกว่าพนิชชกเสร็จก็น่าน่าจะมีการบ้านที่ต้องไปกับแก้ไขเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ลูกเกมแค่มาก็มือถือว่ายังตกอยู่นิดนึงครับ
อือหือ
ก็มีโดนหมัดวูบไปเหมือนกันครับ ยกสองครับ
นั่นนะสิก็ไฟนี้นี่ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าประสบความสำเร็จกลับมาแจ้งเกิดได้นะครับและแฟนๆก็ก็สะใจอย่างหนึ่งอะที่เรากลับมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะและที่และพันธิสะใจอย่างหนึ่งก็คือว่าลบความสมมาตรได้
ใช่ครับไฟต์นี้ผมถือว่าสะใจมากครับ ที่ว่าลบสบประมาทของตัวเองได้ครับ จากทุกคนได้ครับ
พูดถึงตอนตอนที่หลายๆคนได้ดูพันฤทธิ์ต่อยมวยสามยกนะฮะเหมือนพันฤทธิ์ พลังหมัดนี่มี damage มากเลย หนักแรงมากเลย ไฟต์นี้มันทำให้ความมั่นใจในตัวเราเนี่ยมันมันกลับมาหรือยังครับ
ก็จากที่เคยต่อยสามยกมาก็เคยกดฝรั่งร่วงมาหลายคนครับ แต่เพราะว่าเข้าในวันก็เป็นแรงกดดันตัวเองที่มีโบนัสล่อใจครับ ที่ว่าต้องกดดันแล้วก็เพื่อหวังอยากได้โบนัสกับเขาครับ มันเลยทำให้ผิดพลาดไปหลายไฟต์ครับ
นะนะฮะ
ก็คือถามถามย้อนไปก็คือมันมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของความมั่นใจโดยตรงเลยใช่ไหมครับทำให้เราสร้างผลงานในวันไม่ค่อยดี
ใช่ครับ ก็สามไฟต์แรกถือว่ากดดันตัวเองมากครับ
แล้วตอนนี้พันฤทธิ์คนเดิมคนที่เคยชกมวยสามยกนี่กลับมายังครับ
ก็ไฟต์นี้ถือว่ากลับมาได้แล้วครับ
ครับ
ก็ต่อไปก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ราชาน็อกเอาท์จะกลับมาครับ
ครับ